รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดลองพักสมองลองเข้ามาดู ก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายคลายเครียดอยากรู้ว่า
เทพปูนิ่มเอ้ยแล้วเองน่ะหายหน้าหายตาไปไหนตั้งหลายวันละลูก
ก็แค่ไปนอนเล่นบ้านคุณอิทธิพลนะคะ
เฮ้ยอะไรนะ
นอนเล่นบ้านคุณอิทธิพล
นี่ไปนอนบ้านผู้ชายเฉยๆงั้นเลยเหรอ
ไม่ต้องทำเสียงเหมือนเขาหรอก
ก็ติดมัน
พ่อ ไปนอนเล่น
อย่างนี้
เดี๋ยวก่อนคุณพี่ใจเย็นๆคุณอิทธิพลนะเขาเป็นคนร่ำรวยเขามีตั้งหลายห้อง ลูกเราไปนอนก็นอนคนละห้องใช่ไหม
ห้องเดียวคุณอิทธิพลค่ะ
แกก็จะคิดมากไปได้
ก็ฟังมันพูดสิ
บ้านคุณอิทธิพลนะเขาเป็นคนรวยแล้วเขามีตั้งหลายห้องนอนคนละห้องใช่ไหมลูก
ห้องเดียวกับคุณอิทธิพลค่ะ
ว้าย
นั่นไง
แต่คนละเตียง
เตียงเดียวกันค่ะ
ว้าย แต่ว่าเตียงใหญ่นอนห่างกัน
แก้เสื้อผ้ากอดกันทั้งคืน
แต่ไม่มีอะไรกัน
แปดค่ะ
ว้าย อะไรกันเนี่ย
แปดเหรอ
ค่ะ
เฮ้ย
มีคลิปให้ดูมั้งไหม
คุณเอาคลิป
ใช่
เขาแปด ผมแถมคลิปตัวเองด้วยครับ
มีไหม ขอดูหน่อย
เฮ้ยขอดูด้วยขอดูด้วยขอดูด้วย
คนกล้ามใหญ่ๆทุกคนแหละ
เอาไปโชว์เอาไปโชว์
เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลย
ยังไม่ได้ดูเลย
ไม่ต้องดูหรอก
ไหนเปิด
เป็นยังไงปูนิ่มทำไมทำให้เสื่อมเสียวงตระกูลของเราอย่างนี้ล่ะพ่อรับไม่ได้นะ ไม่รักนวลสงวนตัวเลยล่ะเราอะ
คุณพ่อคะพ่อก็ด่าแต่หนูทำไมไม่ด่าแม่บ้างอะหนูก็นิสัยเหมือนแม่
นิสัยเหมือนแม่ลูกก็ติดฉัน ฮะ เอาอีหนูทำไมงั้นล่ะลูก
ก็เป็นทำไมไม่ด่าคุณอิทธิพล
อยากให้ไปด่าเขาได้ยังไง
ทำไมอะ
เขาเป็นเจ้าของสนามมวยแล้วรวยกับเราตั้งเยอะ
คุณอิทธิพลคะ
มีอะไรครับคุณสมร
แม่พูดไปสิ
คือไหนๆก็ไหนๆแล้ว ในเมื่อข้าวสารมันกลายเป็นข้าวสุกเนี่ย
อ้าวก็ดีสิงั้นเราก็กินกันเลยไหมครับ
ไปเอาแกงปลาหลดมาตั้ง
โอ้
ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นคือหมายความว่าคุณก็ได้เสียก็ลูกสาวฉันแล้วเราก็มาเป็นทองแผ่นเดียวกันคุณสองคนแต่งงานกันเลยดีไหมคะ
แหมที่พูดมาก็มีเหตุผลนะ
ดีใช่ไหมคะ
ไม่ดีอะครับ
ทำไมพูดแบบนี้กับหนูอะคะไหนบอกว่ารักหนูคนเดียวอะหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม
ตายแล้วมั้งตายแล้ว
เดี๋ยว นี่เลิกงองแงได้แล้วนะ คือจริงๆแล้วนะผมแต่งงานกับคุณไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าผมมีคู่หมั้นแล้ว แล้วคู่หมั้นของผมนี่ก็เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกด้วยครับ
มันเป็นใครอะ
เขาก็คือคุณพิมมี่ครับเป็นลูกสาวของเสี่ยเหินแล้วก็มีนัดทานข้าวกับคุณอิทธิพลพรุ่งนี้ครับ
ใช่ครับบอกเข้าไปว่าเราจะกินข้าวกันที่ไหน
ก็จะไปกินข้าวกันที่อยุธยาครับ
อยุธยาที่เดียวเหรอครับ
ใช่ครับ ทำไม
อิทธิพลต้องเล่นที่
เล่นอะไร
ให้โยนไปอยุธยาที่เดียวไม่อยุธยาภาชีลพบุรีเชียงใหม่
ไม่ไปที่เดียวครับไม่หลายที่เปลืองน้ำมันครับ
แสดงว่าอันนี้เขาไม่ได้ไปต้องไปในกรุงเทพ ได้มาทานแถวบางซื่อบ้างไหมครับ
อ๋อบางซื่อไปครับ
บางซื่อที่เดียวเหรอครับ
ครับ
บางซื่อบางซ่อนสะพานมอญ
เรื่องอะไรโอ้ยไปแค่บางซื่อรถก็ติดแล้วก็ทำถนนกัน
รถติด แสดงว่าต้องไปรถบัส
ไปรถส่วนตัว
ทำไมคุณไม่เล่นอ่ะรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถไถ
ไม่เอาตับนี้ผมไม่ได้ครับ
ต้องมานั่งเสียเวลาให้มันเรียงมุกกันอีก
อาหารที่กิน แกงเป็ดแกงไก่
แกงปลาไหลฉู่ฉี่แกงกะหรี่ก็มีนะจ้าแม่เอ๋ยเอ๋ยใช่ไหม
พวกนี้ผมไม่ชอบผมชอบอาหารญี่ปุ่นครับ คุณดูหน่อยดิครับนี่เลิกดูตั้งนานยังไม่คืนตัวเลยครับ
ทำไมนั่งดึง
ไม่รู้ครับ
มันยังไม่
แสดงว่าคุณจะต้องเอาเรือไป เรือ
อะไรนะ
เรือแปะเรือโป
ไม่ผมเป็นคนโรคกลัวน้ำครับ
นี่ทำไมเขาไม่เล่นอะไรเลย กูไม่ได้เก็บมุกละ
เขาไม่ชอบ
เอาอย่างนี้ดีกว่าสรุปเลยนะครับว่า พรุ่งนี้ผมต้องไปทานข้าวกับคุณพิมมี่ ผมเสียใจด้วยนะครับ
แล้วหนูล่ะคะ
หนูเหรอคะอันนี้ไม่รู้ไปเดี๋ยวเราต้องรีบไปเพราะว่าฉีดโบท็อกเติมขึ้นอีก
หนูไม่ยอมค่ะคุณแม่หนูไม่ยอม
ดูลูกหน่อย
หนูไม่ยอมค่ะคุณแม่
ไปเอากลับแล้ว
เฮ้ย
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 โอ้ย
ต่อ
จังหวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
พอแล้วพอแล้ว
แล้ว
อะไรฉันไม่ใช่กระสอบทรายของเธอนะจอย
ถามจริงเหรอนางจอย
ฮะ
โอ้โหเตะต่อยเก่งขนาดนี้เนี่ยนี่แกผ่านอะไรมาบ้างวะ
โอ้โหไม่อยากจะคุยเสียนี่ผ่านมาเยอะมากก่อนมานี่นะผ่านนี้เลยมอเตอร์เวย์มา มันออกพระรามเก้าผ่านเลียบถนนรามอินทราออกสายใหม่แล้วก็มาถึงค่ายนี้
โอ้ยนี่มาจากชลบุรีทุย นี่ผ่านสังเวียนการชกมาอะไรบ้างไม่ใช่เส้นทาง
คือถ้าสังเวียนการชกไม่เคยผ่านเลยไม่เคยผ่านมือใครเลยนอกจากมือตัวเอง ไม่ใช่ไม่เคยฝึกกับใครนะดู YouTube แล้วก็ฝึกเอง
เอาอย่าคุยกันซ้อมอีกเตะอีกเตะเตะไป
พอแล้วไปดูบ้าง โอ้ยเดี๋ยว นี่เตะให้มันถูกท่าถูกทางกันบ้างเลยวะ
ก็เดี๋ยวฝึกมาแบบนี้รู้จักทุกท่าแหละ
จริงไหมเนี่ย
จริง
รู้จักท่าอะไรบ้าง
โอ้โหหลายท่าเลยมีอะไรบ้างจระเข้ฟาด
เฮ้ยฟาดหาง
ฟาดหาง ฤาษีบทข้าวคั่ว
เฮ้ยบทยา
บทยาหนุมานถวายกับแก้ม
เฮ้ย หนุมานถวายแหวน
ถามจริงมึงไปเรียนที่ไหนมาเนี่ย
แม่ถามจริงๆมึงไปนัดกันตอนไหน เฮ้ย นี่ผมวิชาเลยนะเอามาล้อเล่นอย่างนี้ได้ไงหมัดเท้าเข่าศอกต้องให้ครบเครื่อง
เอาจริง
ๆได้นี่ได้นี่เมื่อกี้พูดเป็นมุกไปงั้นแหละ ถ้าพูดท่ามาเนี่ยทำท่าได้เลย
ท่าแรกเลย
ลองดู
หนุมานถวายแหวน
หนุมานถวายแหวนนี่ง่ายมาก
ยังไง
มาหนุมานมาก่อนสิ
มาหนุมาน
อ่ะเสร็จแล้วถวายแหวน
ขอบใจมากเอามาให้อีก2 วง ไม่ใช่แบบนี้
เอาไม่ใช่เหรอ
เอาท่าอื่นเลย
ฤาษีบทยาไหม
อ่ะฤาษีบทยา
ฤาษีมาต้องแก่ๆมาก่อนเลย
บทยา
บทยา นี่จะยา
ขอบใจมากจ้ะเฮ้ย นี่ท่าที่แกไม่ได้เรื่องเลยนะคุณจอย
เอาไม่ถูกอ่ะ
แกถนัดท่าอะไร
จริงๆที่ถนัดนะจริงๆถนัดท่ากวาง
ให้กูเล่นเองท่านี้
โอ้เสีย
ไปดูคลิปอะไรเยอะแยะไปหมดเนี่ย
ก็จำมาผิดๆถูกๆเสียเคยใช้ไหมกวาง เคยเปล่า
ไม่กวางมันเด็กไปของเสียต้องสมิง
จะหมิงเนื้อหรือหมี
ใช่หมีก็มี หมี
ใจเย็น
เอา
นี่พวกแกไม่ต้องมายืนขำคิกคักคิกคักเลยนะไอ้แค่จอยเนี่ยมันตัวแค่นิดนิดหน่อยๆตัวนิดเดียวเนี่ยมึงโดนเตะโดนถีบกันนิดหน่อยมึงก็บ่นแล้วกูนี่นั่งดูอยู่เนี่ยฉันอายแทนพวกแกจริงๆนะ
โอ้โหเสียนี่โดนจนน่วมหมดเลยนะครับเนี่ย มันไม่ไหวหรอกแรงมันเยอะ
ปะโทเป็นผู้ชายภาษาอะไรสู้แรงผู้หญิงก็ไม่ได้ไม่ได้เรื่อง
เอางี้ไหมล่ะ เสียมาซ้อมกับมันแทนผมสองคนไหมล่ะ
พูดดีมาเสียมให้เตะหน่อย
เฮ้ย นี่มึงท้าใครให้เราไปซ้อมกับมัน
ท้าเสียไง
มึงท้ากูให้กูไปซ้อมลงนวมกับมัน
ใช่เลย
มึงคิดว่ากูกล้าเหรอ
กล้าไหมล่ะ
ดิเสียต้องกล้าดิ
จะบ้าเหรอนี่เป็นเจ้าของค่ายจะไปลงนวมได้ยังไง
เอาทำไมอะแขวนนวมแล้วเหรอ
เนี่ยโอ้ยสมัยก่อนเคยชกแต่แขวนนวมไปแล้วแขวนได้วันเดียวไม่น่าเชื่อ
เป็นไงอะ
นวมหายเลย คนขโมยนวม
โอ้โห
เหม็นขนาดนั้นยังโดนขโมยอีกเหรอ
คนเขาเหม็นอะไร ไอ้ตักมึงหลายครั้งแล้ว
เหงื่อมันออกไงเวลา
พากันออกจากค่ายกูไปเลย
โอ้ยออกแล้วมึงจะอยู่กับใคร
เออนั่นน่ะสิ งั้นมึงอยู่ต่อไม่ต้องไป โอ้โห
เสียอ่ะรอเป้าเลย
นี่ให้เกียรติ
บ้านนาถนอมเพียงรอน้องกลับมา
โทรศัพท์
พ่อแม่จะแง ตามองมองว่าน้องทำไมไม่มา หลบมือ
โอ้ยเสีย รับสักทีสิ
โอ้เร่งด้วยเร่งเสียงด้วย
โอ้
โอ้ย
ย เสีย
รับเลยเสียรับโอ้ คนโทรเข้ากระเด็นไปนู่นแล้วมั้ง
เพลงใครทำไมฟังนานจังเสีย
52
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอ้าอุ๊ยโทษทีครับโทษทีครับผมนึกว่าพวกโทรมาเสียอิทธิพลเหรอครับ ครับผม อ๋อกลับมาแล้วครับ ฮะ พรุ่งนี้เลยเหรอครับ ผมอ๋อไม่ติดอะไรครับไม่ติดอะไรครับครับครับเดี๋ยวผมจะบอกพิมมี่ให้นะครับ ได้เลยครับพรุ่งนี้เจอกันนะฮะได้ครับได้ครับได้ ครับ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 โอ้แค่นั้นนะ
แค่นี้
แค่นี้
โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ เสียอิทธิพลโทรมา
อ้าวทำไมอะทำไม
สวยแล้วกูสวยแล้ว
อะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วดิเสียจะเครียดอะไรไม่เข้าใจ
เอาไอ้สมศักดิ์ เองเล่าคล่องๆเรื่องฉันเนี่ยเล่าให้มันฟังดิ ฉันไม่อยากจะเล่าแล้วกุ้ม
ก็คือเสี่ยอิทธิพลเนี่ยนะเขาเป็นคนรวยมากเป็นเจ้าของสนามมวยอีกอย่างเขาเป็นคู่หมั้นของลูกสาวเสี่ยก็ด้วย
ที่เล่ามาก็มีแต่สิ่งดีๆก็มีแต่เรื่องดีแล้วจะเครียดทำไมล่ะเสีย
จะไม่เครียดได้ไงล่ะก็หนูพิมมี่ก็ไปอยู่ต่างประเทศแล้วก็ดันเอาผัวฝรั่งกลับมาด้วยเนี่ย
ตกใจ
รู้เปล่านี่เป็นความฝันของฉันเลยนะฝันอยากโกอินเตอร์นี่รู้มีผัวฝรั่งนะถือว่าดีนะไม่เห็นต้องเครียดเลย
โอ้จะบ้าหรือไงล่ะถ้าคุณอิทธิพลเขารู้นะก็ต้องยึดสนามมวยที่นี่แน่นอนเลย
อ้าวแล้วเขาจะมายึดทำไมเรา
ไม่ยึดได้ไงเสียไปนี่เขาตั้งหลายล้านอ่ะ
โอ้โห เลวมาก
อิทธิพลน่ะเหรอ
เสียแหละ นี่ฟังมาตั้งนานนี่อะไรคือจะขายลูกสาวกินว่างั้น
เฮ้
เดี๋ยว
ยบอกมาดิเตือนหน่อยดิ
เบาได้เบาเลยเบาได้เบาเลยที่ด่าอยู่เนี่ยเจ้าของค่ายมวยนะเว้ย
เจ้าของค่ายมวยไม่เจ็บนะเนี่ย
ว้าว
โอ้โหการคอ
โอ้ย
เฮ้ยไอ้ห้ามมันหน่อยดิ ไอ้นี่ทำไมไม่มีใครกลัวกูเลยวะเนี่ย
ดูจะขายลูกกินเป็นหนี้เป็นสินแล้วเอาลูกไปขายเขาอะ
นี่ถ้าพวกแกไม่มีอะไรทำนะก็อย่ามาซ้ำเติมฉันเลย 3-4 คนแกพากันออกไปจากค่ายฉันเลยไปไหนก็ได้ไปหลบหน้าฉันไปฉันเครียดอยู่ไป
เดี๋ยวนะเสีย คุณอิทธิพลนะเขาเคยเจอคุณหนูพิมมี่ไหม
จะมาเจอพิมมี่ได้ไงอ่ะฉันส่งลูกสาวฉันไปเรียนต่างประเทศตั้งแต่ยังเป็นไข่อยู่เลย ที่เขาไปฟักตัวที่ปารีสอ่ะ
คนนี้ไม่ใช่จิ้งจก
ส่งไปตั้งแต่เด็กๆเขาไม่เคยเห็นหน้าลูกฉันหรอก
ไม่เคยเห็นหน้ากันเลยเหรอเสีย อย่างนี้เราก็หาใครมาสวมรอยแทนคุณหนูพิมมี่ได้ดิเสีย
สวมรอย เพราะว่าไม่เคยเห็นหน้ากันมาก่อน เฮ้ย ไอ้เป่าฮื้อ มึงคิดได้ยังไงวะเนี่ย ฉลาดมากๆเลยนะมึงเนี่ย ใครมีมีดไหมผ่าสมองมึงดูสิ มึงเอาเส้นไหนคิด
ไม่ต้องขนาดนั้น
แล้วใครจะมาแทนมันอ่ะ จะไปหาผู้หญิงที่ไหนอ่ะ หรือว่าจะเป็น เฮ้ย
เฮ้
อะไรอ่ะ
ไม่นะไม่เอานะเฮ้ยเรื่องนี้ฉันไม่เล่นด้วยนะเว้ยเสีย
จอย
ฉันเหรอ
ช่วยเสียหน่อยนะ ช่วยหน่อยเถอะ นะ
ไม่
เสียจ้างให้ก็ได้
ไม่
จอยช่วยเสียเขาหน่อยนี่ถ้าจอยไม่ช่วยนะเสียต้องโดนยึดค่ายมวยแน่ๆเลย
ก็เรื่องของเสียสิไม่
ใจเย็นก่อนนะฟังเสียให้ดีนะข้อเสนอนี้ดีมากเลยถ้าแกช่วยฉันนะฉันจะปั้นให้แกเป็นนักมวยหญิงที่ดังที่สุดในโลก
ไม่
ไม่เอาเหรอ
นี่โอนตังมาแล้ว เฮ้ยจะเอาเรื่องนี้มาล่อนะเอานะฉันอยากเป็นนักมวยโกอินเตอร์
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นอ่ะถ้าทำตามเนี้ยเอา
ดีเลยใช้โย
โอเคสรุปเรื่องนี้ฉันช่วยแต่มีข้อแม้
จะมีข้อแม้อะไรอีกวะ
เสียเนี่ยต้องมาเป็นคู่ซ้อมมวยให้ฉันเพราะไอ้สองคนเนี้ยมันไม่ได้เรื่อง
นี่ ไม่ได้เรื่องได้ยังไงไอ้ที่ฉันรับมาเนี่ยนะเป็นนักมวยฝีมือดีทั้งนั้นไม่งั้นฉันไม่เอามาอยู่ค่ายเชิญต่อยฉันหรอกโดยเฉพาะไอ้สมศักดิ์ชกมาทั้งหมดเอางี้ดีกว่ารู้จักชื่อรู้จักฉายามันก่อน ชื่ออะไรชื่อเก่าแก
หลับสนิทสิทธิ์หามลง
เห็นไหมเตรียมหมอนเตรียมอะไรไปนอนอยู่แล้ว สิทธิ์หามลงไอ้คู่ต่อสู้ไงหมายถึงหลับสนิทสิทธิ์หามลงนั่นคือมัน ไม่ใช่ไอ้นี่
หามลงแน่
ต่อยมากี่ครั้ง
ต่อยมา5 ครั้ง
5 ครั้ง ครั้งที่1เป็นไง
หลับตื่นไม่ทันไปต่อย
หลับตื่นไม่ทันไปต่อย2
แพ้น็อก
แพ้น็อกครั้งที่3
แพ้คะแนน
ครั้งที่4
ต่อยไม่สมศักดิ์ศรี
ครั้งที่5
กรรมการจำหน้าได้ถูกไล่ลง
แน่ มีแต่ดีๆทั้งนั้น
แต่ละคน
คนต่อไป นี่เป่าฮื้อต่อยมาทั้งหมดกี่ครั้ง
ต่อยมาทั้งหมด
ทำไมหน้าเหลอแล้วทำไมหน้าเหลอ
เขาตกใจเขาตกใจเขาไม่อยากจะลื้อฟื้นเรื่องการต่อย
ต่อยมาทั้งหมด140 ครั้ง
เฮ้ย
นี่เชื่อไหมแพ้คะแนนแค่ครั้งเดียว
แล้วนอกนั้น
แพ้น็อก
ดูสิเสียล่ะ
ฮะ
เป็นเจ้าของค่ายมวยต้องมีประวัติ
เสียไม่ต่อยกับคนเสียต่อยกับหมา แต่แพ้หมา
ทำไมอ่ะ
หมาหมัดเยอะ
มีด้วย
ตลกไหมตลกไหม
ตลก
เสียตลกไหม
ตลก
เอา มา อัดเข้ามาเลย
ไป
มาลูก
เฮ้ย อุ้ยแรงด้วย
เบาได้เบาเบาเบา เอาไหมเบิ้ลเลย เบิ้ลเลยไป ไป อะไรเนี่ย เวลาเขาไอ้เป้านี่เขาเตะทางนี้ไม่ใช่เหรอลูก
ใช่
แล้วทำไมมาเตะข้างหลังอ่ะ
ฉันถนัดขวา
โอ้
ไม่บอกไม่บอก
แล้วก็ไม่บอกโอ้ เร็วๆนะ จะไปเช็ดแล้ว ดอกแรกมาไม่ตั้งตัวเลย
น่าจะมีหักใน
มา เอามา
เฮ้ย
ไป
โอ๊ยเจ็บหมดแล้วนะเสี่ย
แล้ว ทำให้กูน่าพูด ไม่น่าเป็นมึง
เจ็บหมดแล้ว
เอาซ้อมกันไปก่อน
เสียไปไหนอะ
ไปเช็ดนิดหนึ่งเบียด ออกมา
ต่อเลย
ต่อเลยลูกต่อเลย
ก็ต่อจะเอา
ต่อเลยต่อเลย ซ้อมไปซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน
แหม นี่ทำตามเลยเนี่ย
นี่พลังลูกเตะของเธอไม่ธรรมดาเนี่ย
เสียบอกแน่นๆเอามา มาเร็ว
ตาหวานอ่ะ
อุ๊ยอาหารที่นี่น่ากินจังเลยอะค่ะ
โอ้ย
ลุกก่อนลุก
ทำไมครับ แหมก็สวยอย่างนี้ผมอดใจไม่ไหวจริง
แต่งอะไร แต่งกับใคร ใครอนุญาต อ้าวเพิ่งรู้จักกันทำไมยกเท้าให้อย่างนั้นล่ะคะ
นี่น่าค่ะ
ส้มปลาหน่อยที่เป็นของอีสานก็กินแมนบอ
แมนแมน
แม่ โอ้ย